วิ่งมาบอกหม่าม้าว่าน้องคุณจะพาหม่าม้ามาดูต้นไม้มีชีวิตนะครับ ไหนมันเป็นยังไงทำไมถึงได้เรียกว่าต้นไม้มีชีวิตครับ
นะครับต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับ
ต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับ
เรามาดูต้นไม้มีชีวิตนะครับ
น้องคุณจะพาไปดูต้นไม้มีชีวิตใช่ไหมครับ ไหนไปดูกันครับ นี่น้องคุณ วิ่งมาบอกหม่าม้าว่าน้องคุณจะพาหม่าม้ามาดูต้นไม้มีชีวิตนะครับ ไหนมันเป็นยังไงทำไมถึงได้เรียกว่าต้นไม้มีชีวิตครับ
ตรงนี้
ไหนอ่ะ อ๋อ
น้องๆเคยเห็นต้นไม้มีชีวิตแล้วครับกดไลค์ด้วยน้องคุณด้วยนะครับ
<laughs> น้องๆ ใครเคยเห็นต้นไมยราบบ้างไหมครับ นี่ นี่เห็นไหม ตอนแรกมันจะอยู่แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าน้องคุณเอามือไปจับมันจะเป็นยังไงไหนเอามือไปจับดูสิ นี่ไหนลองจับดู นี่นะครับ
มันถูกหมดเลย
พอเอามือไปจับแล้วมันจะหุบนะครับ มีเพื่อนๆน้องๆคนไหนเคยเห็นบ้าง นี่ แล้วตรงไหนอีก อันเนี้ยต้นเนี้ยเดี๋ยวหม่าม้าลองทำบ้างนะ เนี่ยน้องคุณเรียกว่าต้นไม้มีชีวิตนะครับ <laughs> ไหนดูสิ
มันถูกได้ด้วยนะทุกคน
มันหุบได้ด้วยนะทุกคนเนี่ย
ถ้าทุกคนชอบปีนหน้าผา อย่าลืมมัดระวังด้วยนะครับต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับ
<laughs> ถ้าใครชอบปีนหน้าผาอย่าลืมระมัดระวังด้วยนะครับ น้องคุณบอก
อย่าลืมระมัดระวังด้วยนะครับต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับ
ต้องมีผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับ <laughs> ไหนดูสิ
มาจับต้นไม้มีชีวิตต่อกัน
ได้เลยไหน
มาขึ้นไปข้างบนได้ไหม
นี่ไง พอเราไปจับมันแล้วมันจะหุบนะครับ ไหนดูตรงนี้อีกสิ น้องคุณเขาก็เลยเรียกว่าต้นไม้มีชีวิตนะ เนี่ย เห็นไหม มันก็จะหุบแบบนี้เลยนะ
นะขอดูโอ้
เนี่ย
ต้องแม่หนำพังเพลง
มีดอกด้วยนะครับ ดูสิ
โอ้ย อะไร
มีดอกเล็กๆสีแดง
แค่ต้นไม้ มีชีวิตตกแล้วอ่ะยังไม่จบเดี๋ยว
นี่นะ
แป๊บนึงนะถ้าน้องๆอ่ะถ้าน้องๆชอบปีหน้าผาอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
<laughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้น้องคุณด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบา
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ย